สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาวัดพื้นที่สำหรับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่จะเอาแผนที่ไปประกอบในการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับ ด้วยแอปพลิเคชัน Ling นะครับ LING ตัวนี้ นะครับ เราสามารถไปดาวน์โหลดใน App Store Play Store ได้นะครับ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยพิมพ์ไปใน Play Store นะครับ เปิดเข้าไปแล้วก็พิมพ์คำว่า Ling นะครับเนี่ย LING วัดที่ดินนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งไป นะครับโอเค อันนี้ผมจะสาธิตให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ แล้วแต่โฉนด ขนาดเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเปิดแอปขึ้นมา แล้วเราก็ทำการเลือกนะครับ วัดที่เนี่ยกดเข้าไป แล้วก็เปิดอย่าลืมเปิด GPS ด้วยนะครับ แล้วก็ ฟิกตำแหน่งของเราเนี่ยกดตรงนี้นะครับ เพื่อให้ได้ตำแหน่ง GPS ของเรานะครับ แล้วก็หมุน นะครับ หมุนดูเขต ตามโฉนดของเราว่า มีพื้นที่กี่ไร่กี่งานกี่ตารางวานะครับ เราก็ซูมเข้าไป เช่นตรงนี้ เราก็ทำการวัดนะครับ ก็กดเครื่องหมายบวก มาร์กตำแหน่งที่1แล้วก็ดึงนะฮะมันจะมีเส้นให้เราโยงไป เรื่อยขยายได้นะครับ ขยายดูก็ได้นะครับ อันนี้มันเป็นเส้นอยู่แล้ว เราก็ ตำแหน่งนี้ ก็กดบวกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ โยงเส้นมาตามโฉนดของเรา บวก3นะครับ แล้วก็สุดท้าย โอเค เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็น10ไร่ 0งาน75ตารางวา แต่ถ้ามัน ไม่ตรงตามโฉนดของเรา เราสามารถปรับแก้ได้นะครับ ซูมเข้าไป แล้วก็ทำการเลือกตำแหน่งที่เราต้องการจะแก้ไข นะครับ ก็คลิกเข้าไป จิ้มไป มันจะมีลูกศรสี่เหลี่ยมฮะนี่อันนี้ ถ้าแดงๆมีรูปกากบาทคือลบ มันจะมีลูกศรสี่เหลี่ยมเพื่อทำการโยกนะครับ กดค้างไว้ สังเกตนะครับด้านบนเห็นไหมฮะมันขึ้น9ไร่3งาน40 73ตารางวา ถ้าเรา ในโฉนดของเรา10ไร่1งาน80ตารางวา เราก็ค่อยๆโยกไปนะครับ ให้มันได้80นะครับ นี่81ยังไม่ได้นะครับ เราก็คลิกอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เพื่อให้เกิดลูกศรสี่เหลี่ยมแบบนี้ 60 66 78 80 81 ก็ได้83 นะครับ ค่อยๆขยับนะครับ เมื่อเราได้แล้ว 10 ไร่ 1 งาน 8 ตาราง 83 ตารางวา เราก็ทำการ กดแกน x แกน y นะครับ อันนี้ย่อลงมา กดแกน x แกน y ถ้าเราไม่กดแกน x แกน y มันก็จะไม่ทราบตำแหน่งพิกัดของเรา นะครับ เดี๋ยวทางคณะกรรมการเขาจะไม่สามารถที่จะขึ้นทะเบียนให้เราได้โอเค ต่อไปเราก็กดทำการกดบันทึกเนี่ยลูกศรด้านล่าง ส้มๆเนี่ยโอเค เราก็ปรับได้นะครับ อันนี้เห็นไหมฮะ ก็จะขึ้นประมาณนี้ 10 ไร่ 1 งาน 83 ตารางวานะครับ ค่าพิกัด 48 px แกน x ค่า xy นะครับ ก็ชื่อแปลงเราก็ใส่ไปเลย นายทะเบียน เกษตรกรไป โอเคนะครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็ทำการ capture รูปไว้ ก็กด capture นะครับ หรือว่ากดบันทึกก็ได้นะครับ capture เลย เรียบร้อย จากนั้นเราก็ส่งให้ เพื่อนให้น้องให้พี่ หรือว่าเรามีเครื่องปริ้นเราก็ไปใส่ในกระดาษ A4 ปริ้นได้เลย นะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดในการ หาพื้นที่นะครับสำหรับประกอบการขึ้นทะเบียนเกษตรกร ด้วยแอปพลิเคชัน Ling นะครับ โอเคนะครับ ลืมบอกนิดนึง แต่ถ้าเรา fix ไปแล้วไม่ถูก เราก็กดลูกศรย้อนกลับได้เห็นไหม อันนี้ นะครับ แต่ถ้า ที่นาของเรา โยกเยกเราก็ลองปรับดู เนี่ย mark ตำแหน่งเรื่อยๆได้เลย นะครับ ถ้าไม่ใช่ เป็นรูปอะไรไม่รู้ประมาณนี้เราก็ฮะ35 ไร่ 1 งาน 94 ตารางวา เราก็ปรับไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ถูกใจไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยสำหรับนี้สวัสดีครับ